ควันหลงเมื่อวานนี้นะคะ ใครที่เป็นเศรษฐีกันบ้าง ส่งเข้ามาบอกกันได้นะคะใน Facebook Live แต่ที่แน่ ๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่สกลนคร
ค่ะ
เรียกว่าเป็นควันหลงวันครูด้วย เพราะว่าคนที่เป็นเศรษฐีเป็นคุณครูมอเทคนิคที่สกลนครนะคะ ถูกรางวัลที่ 1 5 ใบค่ะรับไปเหนาะๆ30
โอ้
ล้านบาท โอ้โห คุณปลาฟังแล้ว เราก็ดีใจกับคุณครูนะคะเนี่ยค่ะ
ดีใจแทน ค่ะ
ก็งวดประจำวันที่ 17 มกราคมที่เห็นนะคะ สลากก็ 812519 โชว์ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ จังหวัดสกลนครเศรษฐีใหม่ต้อนรับวันครูด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคุณครูที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคสกลนครค่ะ ใน เฟซบุ๊ก ของสัจจาสัตนาคาลูกหลานปู่พญานาคราช ออกมาโพสต์โชว์ค่ะ ครูเทคนิคสกลนคร คนหนึ่งถูกรางวัลที่ 1 5 ใบ 30 ล้าน กรี๊ดนี่มีคนมาแสดงความยินดีแหมเพื่อนคือวาสนาดีแท้จ้า ยินดีด้วยค่ะ โอ้โห ปังมากแม่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีความศรัทธาในองค์พญานาคราชก็คือสกลนครนะคะ หลายคนก็ไปขอพรเพื่อที่จะได้ถูกหวยถูกรางวัลกันบ้างนะคะ ก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เปิดเผยนะคะว่ารางวัลที่ 1 สลากดิจิทัลก็แตกอีกเหมือนกัน 102 ล้านค่ะ
โอ้โห
มีเศรษฐีใหม่คนนึงนะคะ ถูกคนเดียว 10 ใบ โอ้โห 60 ล้านเหนาะๆเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็รางวัลที่ 1 ทราบกันแล้วนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวก็คือ 443 และ
ค่ะ
389 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 849 กับ 564 ส่วนเลขท้าย 2 ตัว คุณปลาถูกไหมคะ
47
47 ไม่ถูก
ไม่ถูกค่ะ
<laughs> เห็นเมื่อวานคุณลุ้นอยู่
ค่ะดิฉันก็
เราก็ แหมนะคะ
พยายามไปสอดส่องแผงลอตเตอรี่ต่างๆก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามี
ใกล้เคียงไหม
ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ไกลด้วยนะคะ ทางด้านของนายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรค่ะในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็บอกว่า งวดนี้มีผู้ถูกรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 17 ใบ มูลค่ารวมเนี่ยก็คือ 102 ล้านบาท เป็นผู้ที่ถูก 1 ใบจำนวน 2 คน รับไป 6 ล้าน 5 ใบ 1 คน 30 ล้าน แล้วมีคนถูก 10 ใบ 1 คน รับไป 60 ล้านค่ะ โอ้โห แสดงความยินดีด้วยนะคะ เพจของกรุงไทยแคร์ของธนาคารกรุงไทยก็ได้โพสต์ข้อมูลสรุปการประกาศรางวัลนะคะ ก็บอกว่ารอบนี้ รางวัลสลากดิจิทัลเนี่ยมีคนที่ถูกรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 17 ใบ 4 คน
ค่ะ
รวมมูลค่า 102 ล้านบาท แล้วก็นอกจากนี้ค่ะจำนวนคนที่ถูกรางวัลทั้งหมดเลยค่ะ คือ 81,794 คน คิดเป็นเงินรางวัลรวมกว่า 821 ล้านบาท แสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะ